ขอบคุณครับ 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 สวัสดีฮะ ผมชื่อคชานะครับผม แนะนำตัวกันครับ อะไรนะฮะ ผมมาตรงเวลาแล้ว เขานัดผมมาตอนสองทุ่มครึ่ง สองทุ่มครึ่งนี่ สอง ที่บอกว่าสองทุ่มก็คือจะได้มารอกันไง ไม่ใช่ไหมล่ะเราบอกสองทุ่มครึ่งเลย เดี๋ยวบอกแป๊บหนึ่งมาไม่ทันรอก่อน อย่างนี้ นะฮะ หน้าตาดีให้อภัยขอบคุณมากครับ เอ่อ คุณตำรวจที่ยืนตรงนั้น ตรงนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ผมควบคุมสถานการณ์ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะฮะ ไม่ได้ชุมนุมไม่ได้ทำอะไรนะฮะ ร้องเพลงเฉยๆครับ จะได้กลับบ้านหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไปบ้านเราเปล่า
เพลงที่ร้องไปเมื่อตะกี้นี้นะฮะ ขอขอพูดนิดนึงเด้ เพลงที่ร้องไปเมื่อสักครู่นี้ชื่อเพลงว่าแค่ของเลียนแบบนะครับผมเป็นเป็นเพลงของของกระชาเองนะฮะ วันนี้ก็ มีมีเพลงมาฝากอีก ซึ่งเอ่อเป็นเป็นอีกหนึ่งเพลงของกระชาที่มีจังหวะ ก็มีจังหวะไง ฮะ พี่จะเต้นไหมล่ะ ชื่อเพลงว่า แล้วแต่จะคิดนะครับผมก็เดี๋ยวไปลองฟังกันดูนะฮะ พบเจอเธอทีไรก็เผลอยิ้มมันออกไป เหมือนจะคุยกับเรามากมายอะไรแบบนั้น นั่งใกล้เธอทำเป็นว่าเราสองคนอยู่ข้างๆกัน เสมอแปลกแต่จริง เมื่อรักใคร เข้าข้างตัวเองว่าเขาก็คงคิดเหมือนกัน เรื่องที่ไม่เกี่ยวกลับเกี่ยวกัน คิดถึงเธอเลยจินตนาการไปไกล แค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยิน ได้ฟังเสียงเธอเหมือนฉันคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฟังเองเออเองเรื่อยไป
ฝันเองเรื่อยไป
มากมายแล้วแต่เธอคิด
แล้วแต่จะคิด
เพราะใจมันคิดถึงเธอ
ฉันคิดถึงเธอ
เพราะใจมันเอาแต่เพ้อ ขอบคุณนะ ชอบตามเธอไปร้านที่เธอชอบไปประจำ เหมือนเรามาด้วยกันสองคนอะไรแบบนั้น ใช้ภาพเธอเอาไว้หน้าจอให้เราอยู่คู่คู่กัน เสมอและแต่จริง เมื่อรักใคร ชอบเข้าข้างตัวเองว่าเขาก็คงคิดเหมือนกันเรื่องที่ไม่เกี่ยวกลับเกี่ยวกัน คิดถึงเธอเลยจินตนาการไม่ไกลนะแค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหวให้ยิ้มเธอแค่ได้ยิน ได้ฟังเสียงเธอมันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฟังเองเธอเอง ฟังเองเรื่อยไป มากมายแล้วแต่จะคิดแล้วแต่จะคิดหัวใจมันคิดถึงเธอฉันคิดถึงเธอ หัวใจมันเอาแต่เธอ ชอบเธอแค่ไหน สุดท้ายก็ยังได้แค่เลียนแบบ รักกัน เมื่อไรเธอจะรู้ข้างในจิตใจฉันที่คิดไปเองอยู่อย่างนี้ แค่สายตา ก็ชื่นใจ มองกี่ครั้งหัวใจหวั่นไหว แค่ได้ยิน ได้ฟังเสียงเธอ มันช่างคล้ายว่าเธอกำลังบอกรักกันฟังเองเออเองเรื่อยไป มากมายแล้วแต่เธอคิดก็แล้วแต่เธอคิดหัวใจมันคิดถึงเธอฉันคิดถึงเธอ หัวใจมันเอาแต่เธอ ขอบคุณดีกว่าครับขอบคุณครับ ขอบคุณฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณฮะ ขอบคุณเอ่อเสียงร้องที่ดังขึ้นมาตลอดเพลงนะฮะ ก็ตอนแรกคุณตำรวจจะเดินไปแล้วแหละ จริงๆ พอตะโกนขึ้นมาก็นึกว่ามีอะไรกันอีก นะฮะขอบคุณมากๆฮะ เอายังไม่จบเว้ยเฮ้ย รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง อ่ะขอบคุณอีกรอบหนึ่งครับ